มาแล้วนะครับกับช่องปัณณทัต 7824 คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 5 นะครับ เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง 16 สิงหาคม 67 นะครับ ต่อไปก็เป็นคำเตือนนะครับ ฝาก FC ได้รับชมกันนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอนะครับ ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับ ก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ของแอดมะแมราศีกัน งวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับที่หลักร้อยบน สลักออก 041 ก็สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในใบนะครับ เลขดับหลักร้อยบนยังไม่หลุดนะครับ ดับผ่านได้ทุกงวด สำหรับวันนี้แอดมะแมราศีกัน ให้ 1 ดับที่หลักร้อยบน ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ จะมี 2 สูตรด้วยกัน สูตร A และสูตร B เป็นเลขดับหลักร้อยฝังดินนะครับ ของห้องสูตรจิ้งจอก 17 ตะวันสาดส่องฟ้านะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 3 ดับที่หลักร้อยบน ก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้ตะวันสาดส่องฟ้าให้ 2 ดับร้อยบน หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนสูตร A กันแล้วก็มาดูเลขดับหลักร้อยบนสูตร B กันนะครับ จะมี 2 สูตรด้วยกัน เป็นเลขดับหลักร้อยฝังดินนะครับ ตะวันสาดส่องฟ้า งวดที่ผ่านมาให้ 1 ดับที่หลักร้อยบน 1 มาอยู่ที่หลักหน่วยบนก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในใบยังไม่หลุดนะครับ สำหรับงวดนี้ให้ 0 ดับที่หลักร้อยบนนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10บนนะครับ ไม่น่ามาที่หลัก10บน เป็นของแอดมะแมราศีกันนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นหลัก10บนมา9ตัว เลขที่ไม่มีก็จะเป็นเลขดับหลัก10บนนะครับ จะมี2สูตรด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้5กับ7ดับที่หลัก10บนก็ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังก็ถือว่าเดินดีนะครับ งวดนี้ให้6กับ7ดับ10บน หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10บนของแอดมะแมก็มาดูเลขดับหลัก10บนของแอด pimmy นะครับ งวดที่ผ่านมาให้2ดับที่หลัก10บนก็ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบเลยนะครับ9งวดที่ผ่านมาหลุด10บนไป1งวดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้4ดับที่หลัก10บน ส่วนเลขดับบนเลขดับล่างแอดลงให้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับบนของแอด หลอดไฟสีนะครับ งวดที่ผ่านมาให้6ดับบนก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง7งวดที่ผ่านมานะครับ ดับบนหลุดไป2งวด ดับบนผ่านได้5งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่16มิถุนายนและวันที่1กรกฎาคม67นะครับ สำหรับวันนี้ให้3ดับบนทุกหลัก จากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับบนของ แอดคุณเห็นนะครับ ถ้าดู2งวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้9ดับบนก็สามารถดับบนผ่าน เลขของคุณเห็นนานๆจะหลุดครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ให้ 6 ดับบนทุกหลักนะครับ 6 ไม่น่ามาบน ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขดับบนของแอดเจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับ เลขดับไปชนเด่นให้เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 5 ดับบนก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับ กี่งวดครับ FC 1 2 3 4 5 6 7 ดับบนผ่านมาแล้ว 7 งวดติดด้วยกันนะครับ วันนี้แอดเจ้าสัวให้ 4 ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักของแอดเจ้าสัวพันล้าน VIP งวดที่ผ่านมาให้ 4 ดับล่างนะครับ สลักออก 46 ก็ดับล่างหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังเพื่อประกอบในการตัดสินใจในการซื้อ 2 ตัวล่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 งวดที่ผ่านมานะครับดับล่างหลุดไป 1 งวด งวดนี้แอดเจ้าสัวให้ 1 ดับล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก 10 หน่วยบนนะครับ หรือว่าเลขดับ 2 ตัวบน ไม่น่ามาใน 2 ตัวบนของแอดนาคิโน 3 งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับหลัก 10 หน่วยบนผ่านได้ 3 งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้ 5 ดับก็ดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้ 2 ดับที่หลัก 10 หน่วยบน ส่วนเลขดับล่าง 2 สูตรแอดลงให้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน เลขดับ2ตัวบนอีก1สำนักนะครับ เป็นเลขดับของแอดคนวันอังคาร แอดนำสถิติมาให้ดูเพียง1งวดนะครับ งวดล่าสุดให้2ดับที่หลัก10หน่วยบน สลักออก41ก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคาร ให้7นะครับให้7ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูกันต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับของ บารมีท่านแม่หรือของแอดby PPP นะครับ นำข้อมูลย้อนหลังมาให้ดูเพียง1งวดนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดนะครับ ก็สามารถดับล่างผ่านนะครับให้2ดับล่างก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้บารมีท่านแม่ ซึ่งเป็นของแอดby PPP ให้6ดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเป็นเลขที่ไม่น่ามาล่างตามสูตร เป็นสูตรของแอดหลวงปู่ชัย งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับให้9ดับล่างก็ดับผ่าน ส่วนงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 แอดไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดหลวงปู่ชัย ให้5ดับล่างทุกหลัก 5 ไม่น่ามาล่างตามสูตรนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10ล่างเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมด3ใบ3สูตรด้วยกัน เป็นสูตรของแอดหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาให้2 4 5ดับที่หลัก10ล่าง4ดับหลุดนะครับ ส่วน2กับ5ดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิตินะครับ ดูข้อมูลย้อนหลัง สูตรที่2นะครับที่อยู่ตรงกลางหลุดไป1งวดนะครับ ส่วนสูตรแรกแล้วก็สูตรที่3ยังไม่หลุด งวดนี้แอดหลวงปู่ชัย ให้284ดับ10ล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับเลขดับหลักหน่วยล่างเท่านั้นของแอดหลวงปู่ชัยเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าดู2งวดที่ผ่านมา ดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้1ดับที่หลักหน่วยล่าง6มาอยู่ที่หลักหน่วยล่างก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดหลวงปู่ชัยให้7นะครับดับที่หลักหน่วยล่าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก FC ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่เป็นสีเทาๆให้ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ